สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน AcmeDevice นะครับ เราจะมาแนะนำตัว Gripper นะฮะ ลักษณะนี้นะ จริงมันเป็นกระบอกลมแบบ Extrude ธรรมดานะฮะ เป็นยืดออกเข้าออกนะฮะ เป็นรุ่น อ่า CDUJB หนึ่งศูนย์ขีดยี่สิบ อ่า D นะฮะ เข้าออก แต่ว่ามันจะ built in ตัว Gripper ด้านหน้ามาฮะ ตัวนี้เป็นแบบเขา machine ขึ้นมาเองนะ นะฮะ มันจะมีสองแบบซ้ายกับขวานะ ก็คือสังเกตตรงนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นปุ่มๆแบบนี้ ไว้สำหรับหนีบชิ้นงานแล้วก็ดึงอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซ้ายขวาเนี่ย แล้วแต่ลูกค้าจะซื้อแบบไหนนะ หรือว่ามันหยิบชิ้นงานก็แบบ นี้ ประมาณนี้ แต่ว่ามุมที่มันจับกดก็คือมุมนี้ หรือว่าลูกค้าจะไป machine ใหม่ทำตรงนี้ใหม่ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าเนี่ย มันก็จะลักษณะประมาณว่า ตัวนี้ก็เหมือนกัน ประมาณนี้นะ แต่ว่าสายลมไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นสายเล็กหน่อย น่าจะเป็นสองมิลประมาณนะฮะ Gripper ไว้หนีบจับชิ้นงาน สั่งสองตัวหนีบซ้ายหนีบขวาแล้วจะพาเข้าพาออก นะ โอเคนะครับ